เช้านี้ที่อบจ.จังหวัดชลบุรี นี่ก็เป็นบริเวณงานนะครับ ช่วงเช้านะครับ คนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆครับผม ก็หาเครื่องดื่มและอาหารรับประทานตอนเช้าครับ นี่ก็เป็นประธานหรือหัวหน้าทีมเสือเมืองใหม่ชลบุรีและทีมงานครับผม มาเตรียมความพร้อมครับ ก็ทุกคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสครับผม นี่ก็ผมเองครับเสี่ยอ้ำแห่งเมืองระยอง ก็มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยครับผม ก่อนปล่อยตัวนะครับ เช็คความพร้อมสักครู่ครับผม ได้เวลาเราก็ออกเดินทางครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทริปสายปั่นวันหยุดครับ กิจกรรม Car Free Day ของเมืองชลบุรีก็เริ่มต้นขึ้นครับผม ได้ปล่อยตัวออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวติดตามผมไปครับผมว่าจะปั่นไปที่ไหนบ้างครับ ตามผมมาครับ กิจกรรมวันนี้นะครับ เป็นกิจกรรมรณรงค์ปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพนะครับ เหล่าบรรดาขาแรงนะครับ ก็ลดเลเวลลงมาปั่นช้าครับผม ก็ปั่นกินลมชมทะเลกันไปเรื่อยครับผม มีช้าบ้างเร็วบ้างก็ตามสภาพถนนนะครับ ด้านหลังผมนะครับ เป็นจักรยานนอนปั่นมอเตอร์ไฟฟ้าครับผม แกก็มาด้วยครับ ไปกันต่อครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกลับตัวแล้วครับ มุ่งหน้ากลับสู่อบจ.จังหวัดชลบุรีครับผม รวมพลคนสายปั่นนะครับ มากหน้าหลายตาหลายทีมครับ แต่ละที่แต่ละทางที่มาร่วมกิจกรรมครับผม เสื้อสีเขียวเหลืองนี่นะครับ เป็นทีมงานที่มาจากเกาะจันทร์นะครับ ผู้รับมอบเงินบริจาคจากทางอบจ.จังหวัดชลบุรีครับผม ก็มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยครับ
Everybody put your hands in the air.
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็คงจะสิ้นสุดการเดินทางเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ